ไม่เดี๋ยวเรื่องงานเขาบอก
เขาจะให้ตอบรวม
ไม่เขาจะให้ตอบรวมกันเพราะเขาจะรีบไปกัน เราไม่ต้องมาเพราะฝั่งนี้ไม่ต้องมาเพราะฝั่ง
เขาบอก
อ่าโอเคโอเค
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่ะค่ะอ่ะคุณเปิ้ลก่อนเลยค่ะวันนี้ศิลปินดารามาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณศิลปินทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้เพราะว่า การแสดงของศิลปินทั้งสามท่านไม่ว่าฟิล์มออฟโรดต้าห์อู๋เนี่ยคือจริง ๆ แล้วเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ว่าผสมผสานแล้วก็รวมเป็นหนึ่งเดียว เพื่อส่งมอบคำอวยพรให้กับทุกท่านนะคะในงานของเปิดศักราชใหม่ของปีใหม่ปีที่ ยี่สิบหก เพื่อก้าวสู่เต็มภาคภูมิแล้วก็เป็นการฉลองตรุษจีนด้วยนะคะ เพื่อมอบความมั่งคั่งความสำเร็จและก็โชคให้กับทุกท่านด้วยค่ะ
อย่างอย่างแฟชั่นผู้ชายของทองนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะแฟชั่นผู้ชายเราก็มี plus size นะคะผู้ชายจริงๆก็มีถึงอก เจ็ดสิบ นิ้วเลยค่ะเสื้อ เพราะฉะนั้นอ้วนกว่านี้ก็ได้นะคะ ไซส์เล็กเราก็มีค่ะ คือเรา
เห็นภาพเลย
ครับอาจารย์คนเป็นไงบ้างเคยมาคุณทองเป็นไงบ้างคุณฟิล์มก่อน
ก็จริงๆบอกว่า ก็จริงๆดีใจมากเลยนะครับที่ที่ก็ให้ให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ celebrate เนาะก็ รู้สึกว่าเราได้มาร่วมใช้เวลาที่แบบมีค่าร่วมกันในในการที่เปิดศักราชใหม่แล้วก็ผมเชื่อว่าทางกรุงทองเองก็จะ เติบโตไปพร้อมๆกับ
ครับดีใจครับก็แสดงความยินดีเนาะวันนี้ก็ครบรอบแบบ ยี่สิบห้า ขวบแล้วก็ดีใจจริงๆ เพราะว่าเนี่ยวันนี้มันอยู่ในช่วงอย่างที่แบบเทศกาลตรุษจีนด้วยเราได้แบบแต่งชุดแบบว่าโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ได้แบบได้มาส่งมอบความสุขแล้วก็มาร่วม celebrate กับทางคุณทองด้วยครับดีใจมาก
ครับเมื่อกี้ก็อวยพรไปแล้วให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ปกปักรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้านะครับ ผมหรือว่าเป็นผู้ค้านะครับ ผมที่มาอยู่กับกรุงทองนะครับให้เงินไหลเข้าลูกค้าเยอะๆลูกเงินจากลูกค้าก็ไหลเข้ากรุงทองเข้าไปอีกครับเงินจากกรุงทองจะได้ไหลเข้าพวกเราอีกหนึ่งทีครับ
ครับสาสาธุ
โอเค
ใช่ครับ
มีแต่ได้กับได้ให้กับให้
ให้ฝากฝากกรุงทองครับติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็ติดตามช่องทางของกรุงทองได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ แล้วก็ของทาง TikTok เองก็มีนะคะ ไอ จี Instagram ก็มีเลยค่ะกรุงทองพลาซ่านะคะ ตั้งอยู่ตรงเพชรบุรี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เปิดบริการทุกวันเลยค่ะ รับรองได้เราคัดสรรร้านค้ากว่า สี่ร้อย ร้านค้าในราคาผู้ผลิตนะคะ
ครับยอดเลยครับ
มองกลางได้เลยนะคะ ขออนุญาตนะคะภาพนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ
กล้องนี้ครับกล้องนี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้นะครับ
แล้วก็กล้องนี้ครับ
ก็ส่งต่อให้หนุ่มๆทั้งสามดีใจที่ได้เป็นน้องสาว
รู้อะไรอ่ะ
ปีนะคะ
ครับผมยินดีเลยครับขอบคุณนะครับ
ต้องผมรถอยู่ก่อนนะ
พี่ฟิล์มรอแป๊บนึง
ไม่ใช่คือนอนมาแล้วมันยับนิดนึงนะ
อ่าเขาหรอไปถึงไหน คือนอนเยอะดิ อ่ะเข้าเรื่องเลยนะ อ่ะต้อง